อันนี้เป็นเนื้อที่นะคะ อยู่ในหมู่บ้านหนองบัวหมู่ห้า เนื้อที่สามงาน ก็จะมีทั้งบ้านทั้งทรัพย์นะคะ พื้นที่สวย พื้นที่สวยดู นะคะ สวยมาก มีโรงรถ มีบ้าน บ้านจะเป็นครึ่งไม้ครึ่งตึกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ถ้าขึ้นบันไดนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นไปชั้นบน แม่ขออนุญาตนะเจ้า อันนี้ขึ้นบันไดไปทางนี้ หรือว่าถ้าเราจะไปข้างล่างนะคะ อันนี้คือข้างบน ข้างบนประตูข้างบนไปตรงนี้นะคะ โอเค นี่ไปข้างล่างก็จะมีห้องนอนนะคะ มีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ จะมีห้องนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องข้างในกัน อันนี้คือห้องครัวนะคะ ห้องครัว เดี๋ยวเราจะมาวัดพื้นที่ให้ว่าพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ ครัวนี้จะเป็นครัวแยกออกมานะคะ แล้วก็อันนี้โรงรถ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำเล็กอยู่ตรงนั้นอันหนึ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำข้างนอก เหมาะสำหรับนายทุนนะคะ เอาไปรีโนเวทต่อได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นครัวเล็ก จริงๆตัวนี้เป็นพื้นที่ อันนี้เป็นบ้านข้างหลัง อันนี้ข้างหน้านะคะ เข้าไปข้างใน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟ มีไฟตรงนี้ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง อันนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำข้างในเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกัน มืดหน่อย ไม่ได้อีกนะคะ เดี๋ยวไฟสวิตช์ อันนี้คือประตู เพราะว่าพื้นที่ไม่ได้เก็บกวาดนะคะ มันก็จะสภาพนี้หน่อย แต่ถ้าเราเก็บกวาดทำความสะอาดก็จะดี เนี่ย อันนี้ก็จะขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวดู เราดูข้างล่างให้ครบก่อน อันนี้ข้างล่างจะทะลุประตูตรงนี้ อันนี้มีห้องอีกหนึ่งจุดนะคะ เป็นห้องที่สามารถเข้ามาจากตรงนั้นได้ อันนี้คือห้องนอน นะคะ เข้าตรงนั้นได้ ต้องเอาไปรีโนเวท อันนี้หนึ่งห้องนอนข้างล่าง อันนี้ข้างบนนะคะ พาไปดูข้างบน สาธุเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตนะเจ้าค่ะ โอ้ อันนี้มีม่านนะคะ ข้างบนก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนจะเป็นแบบนี้ กว้างๆ ก็จะมีโถงกว้าง แล้วมีประตู อันนี้ประตูทางออกไปข้างนอก สามารถเปิดออกไปข้างล่างได้ หน้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอน ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ โอ้ อันนี้เป็นห้องนอนสีชมพูเลย เป็นห้องนอนเข้าไปแบบนี้ สภาพไม้ดีนะคะ ไม้ดีมาก เพดานดีนะคะ รีโนเวทไม่เยอะ ทำความสะอาดอยู่ได้ สบาย สาธุเจ้าที่เจ้าทาง ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะเจ้าค่ะ ข้างบนสะอาดสะอาด มีหนึ่งสอง มีสองห้องนอน สามห้องนอนรวมข้างล่าง ห้องนี้จะล็อกไว้นะคะ ไม่ได้เปิด โอเค นี่ก็คือบันไดอยู่ข้างล่าง น่าจะเป็นห้องเจ้าของ สาธุ เรียบร้อย ถ้าเราดูตรงนี้ไป มีหลังคาเรียบร้อย โอเค พื้นที่เยี่ยมมาก อันนั้นคือทางหน้าบ้านนะคะ ที่เข้ามาเมื่อกี้